สวัสดีค่ะ TOYOTA COROLLA ALTIS นะคะ รถบ้านแท้ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ เครื่องดีทนทานไม่จุกจิกนะคะ ช่วงล่างดีเลี้ยวไม่ดังเกียร์ดีเข้าครบไม่ต้องรอนะคะ สีสันรอบคันก็สวยค่ะ เป็นรถบ้านแท้ไม่เคยชนหนักหน้าเดิมหลังเดิมเลยนะคะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน ต้นๆนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะพร้อมใช้เลยค่ะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ใช้งานได้ปกติ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นเบาะหนังแผงประตูเดิมๆสวยๆ ยางดีใช้งานกันได้ยาวๆค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถอยู่ที่ดอนเมืองค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายได้เลยนะคะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ สายตรงติดต่อโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูไปทดลองขับกันนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดขอแนะนำให้ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ